อืม ฉันว่าชุดที่เธอใส่เนี่ย มันดูไม่ดีเลยอะ
คุณหมายถึงชุดนี้เหรอคะ
ใช่
แต่คุณนายไม่ได้บอกให้ฉันใส่ชุดยูนิฟอร์มมาทำงานนี่คะ
อืม แต่ฉันว่าชุดนี้เนี่ย มันดูไม่เข้ากับเธอเลยนะ ฉันว่าอย่างเธอเนี่ย ต้องเหมาะกับชุดนี้มากกว่า
ฉันว่าคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ ฉันเป็นแม่บ้านที่นี่เพื่อทำความสะอาด ไม่ได้จะทำอย่างอื่นนะคะ
ฉันรู้นะ ว่าเธอต้องการเงินเพื่อไปซื้อยารักษาแม่ ทำตามที่ฉันสั่งซะ
ไม่ได้นะคะ ชุดมันโป๊ขนาดนี้
เธอจะใส่เอง หรือจะให้ฉันใส่ให้
ยังไงก็ไม่ได้ค่ะ ฉันไม่ยอมใส่หรอก
ไม่ยอมใส่ใช่ไหม ไม่ยอมใส่ใช่ไหม
ปล่อยนะ ปล่อยนะ ปล่อยฉันนะ คุณนายคะ คุณนายช่วยฉันด้วยค่ะ
หนูนาเกิดอะไรขึ้น ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้น สามีคุณนายทำร้ายฉันค่ะ ฮะ เธอว่าไงนะ ฉันบอกว่า สามีคุณนาย ข่มขืนฉันค่ะ สามีฉันเนี่ยนะ เธอพูดบ้าอะไร แต่ที่ฉันพูดว่าความจริงนะคะคุณนาย สามีคุณนายขืนใจฉันจริงๆนะคะ ฉันรู้นะ ว่าเธอมีปัญหาเรื่องเงิน ไหนจะเรื่องที่แม่เธอป่วยอีก แต่เธอก็ไม่ควรมาพูดใส่ร้ายสามีฉันแบบนี้ คนทำงานกับฉันมาก็เยอะ ไม่เคยมีใครมาบ่นแบบนี้กับฉันเลย ที่ฉันพูดมันเป็นความจริงนะคะ ฉันไม่โกหกคุณนายเลย
คุณคะ คุณคะ
กลับมาแล้วเหรอคุณ
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คือผมรู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะ กินยาก็เลยเผลอหลับยาวเลย วันนี้ คุณมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ดูหน้าตาคุณไม่สบายใจเลยอ่ะ
ฉันไม่รู้จะบอกคุณยังไงดีอ่ะ
มีเรื่องอะไรเหรอ
ฉันกลับบ้านมาแล้วเจอกับหนูนาน่ะ
หนูนาแม่บ้านเราเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ตอนเข้ามา ฉันเห็นแกกำลังร้องไห้อยู่ แล้วแกบอกฉันว่า คุณข่มขืนเขา
ฮะ ผมเนี่ยนะข่มขืนเขา ผมกินยาแล้วก็หลับไปอยู่ตรงนี้ แล้วผมจะไปข่มขืนเขาได้ไงอ่ะ
นั่นสิคุณ ฉันไม่คิดว่าแกจะแต่งเรื่องหลอกฉันได้ขนาดนี้
อืมผมว่าคุณใจเย็นๆก่อนนะ เราก็รู้นี่ว่าที่บ้านเขากำลังมีปัญหาเรื่องการเงิน ไหนจะเรื่องแม่เขาป่วยอีก ผมว่าบางทีเขาอาจจะเครียดคือเจอปัญหาหนักๆมาเยอะอะ แต่เขาทำงานดีนะมีความรับผิดชอบ อืม ผมว่า เราเพิ่มเงินเดือนให้เขาหน่อยดีไหม เผื่อว่าจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง
แต่ฉันก็ไม่โอเคเหมือนกัน ที่กลับบ้านมาเหนื่อยๆแล้วต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก และฉันก็คิดว่า คุณคงไม่ลดตัวลงไปทำเรื่องต่ำๆแบบนั้นแน่นอน
ขอบคุณนะที่เข้าใจผมอะ
ที่เขาพูดแบบนั้นอ่ะ มันแรงเกินไป
อืม ผมเข้าใจคุณนะ คุณก็ใจเย็นๆ ตั้งสติ สงบสติอารมณ์ก่อนนะ แต่ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว ผมเพลียมากเลยอะผมขอนอนก่อนนะ คุณก็ไปอาบน้ำพักผ่อนนะ
ได้ค่ะ
คุณจะไปไหนครับ
เดี๋ยวฉันต้องออกไปคุยงานกับลูกค้าแล้ว
ถ้างั้นก็เดินทางปลอดภัยนะครับ
แต่ฉันมีเรื่องอยากจะบอกคุณก่อน
มีเรื่องอะไรครับ
คุณก็รู้ว่าหนูนาเป็นยังไง ฉันไม่อยากให้คุณคุยกับเขาเลยอะ ทางที่ดี คุณอยู่แต่ในห้อง หรือไม่ก็ออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนนะคะ รอจนกว่าฉันจะกลับมา
คุณไม่ต้องห่วงนะ วันนี้ผมก็รู้สึกไม่ค่อยสบาย ผมก็กะว่าจะนอนอยู่บนห้องนั่นแหละ ผมจะรอคุณกลับมานะ
ค่ะ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะคะ เจอกันค่ำๆนะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ นี่แกกล้าเอาเรื่องฉันไปบอกเมียฉันเหรอ
ฉันขอร้องแล้วนะคะ อย่าทำอะไรฉันเลยค่ะ ฉันว่าคุณออกไปน่าจะดีกว่านะคะ ฉันไม่อยากมีปัญหาค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
คุณคะ ปล่อยฉันทำงานเงียบๆคนเดียวเถอะค่ะ
ใจเย็นๆนะ รับรองว่าเธอจะไม่โดนไล่ออกแน่นอน เพราะฉันคุยกับเมียฉันแล้ว ว่าฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้เธอ ขอแค่เธอ ทำตามที่ฉันสั่งก็พอ
ปล่อยฉันนะคะ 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 ปล่อยนะคะ โอ๊ย
ฉันรู้นะ ว่าครั้งที่แล้วฉันทำรุนแรงกับเธอมากเกินไป แต่ครั้งนี้ ฉันขอแก้ตัว ฉันรับประกันเลยนะว่า เธอจะมีความสุขมากกว่าเดิมแน่นอน
ไม่ค่ะ ปล่อยมือสกปรกสกปรกของแกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
แกทำอะไรผัวชั่ว
เออ ที่รักคุณมาได้ไงอ่ะ
แกทำแบบนี้ได้ยังไง ถ้าฉันไม่ลืมเอกสารไว้ ฉันก็คงไม่รู้ว่าแกชั่วแค่ไหน
เออเออคือคือผม
หุบปากไปเลยนะ อย่าคิดที่จะแก้ตัวอะไรทั้งนั้น แกทำอะไรลงไปแกรู้ตัวบ้างไหม หนูนาบอกความจริงฉันทุกอย่าง แต่ฉันก็เลือกที่จะเชื่อใจแก ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะทำตัวต่ำได้ขนาดนี้ ออกไปจากบ้านฉัน แกมาแต่ตัว แกก็ต้องไปแต่ตัว
ที่รักผมผมขอโทษนะครับคือผมผิดไปแล้วอ่ะให้อภัยผมนะ
ออกไปจากบ้านฉัน ก่อนที่ฉันจะโทรเรียกตำรวจ มาลากคอแกออกไป ข้อหาข่มขืน
คุณนายคะ ฉันต้องขอบคุณคุณนายมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉันไว้
ฉันก็ต้องขอโทษเธอเหมือนกัน ที่ฉันไม่เชื่อใจเธอ ต่อจากนี้ไป เราจะอยู่กันแค่สองคนนะ ส่วนค่ารักษาพยาบาลแม่เธอ ฉันจะเป็นคนจัดการเอง
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณนาย